โอ้
อืม
บ่าวแจ็คใช่ไหมเนี่ย
อ้าวใครอ่ะ
โอ้มาทำไมไม่รอโอ้โหไม่ได้รอไม่ได้โอ้โห
นี่ใครเนี่ยใคร
โอ้ทำแต่ผู้ใหญ่คมชมเกษตร
ผู้ใหญ่ขมเหรอ
เออ
อ้าวผู้ใหญ่มาแล้วเมียผู้ใหญ่อ่ะ
ฮะเมียเมียผู้ใหญ่มีที่ไหนล่ะ
ผู้ใหญ่ไม่มีเมีย
บ้า
เอ้ามามามาก็นั่ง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 
เมียมีผู้เมียผู้ใหญ่อยู่บ้านฮะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาก็ลุกสิ
อ้าวลุกอ่ะ
เออกูจะได้นั่งก่อน เออ
อ้าว
เอานั่ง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 
โอ้
นั่งก่อนไง
โหแค่นี้ว่าเอา โอ้โห
เออ
ก็คือย้าย
เฮ้ยเฮ้ยใครขับรถชน ศาลพระภูมิมันเนี่ย
นี่ไม่ใช่ศาลพระภูมิ
เอาไม่ใช่เจ้าเหรอ
ไม่ใช่อันนี้แมงงอด
เอาไอ้ เออเราก็ดูว่าสิบล้อชนศาลพระภูมิ
ตาแก่ สวัสดีครับ
โอ้ยมาทิมเดี๋ยวจะมาถูกดวงเนตรฉันเข้า
เออดวงตาเออเอาเชิญเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เออดวงตา เอาลุกดิ
เออ
กูจะได้นั่ง
ไอ้
ไอ้เหี้ยเลอะเทอะโอ้โหอะ
เออ
ไม่ไม่มา
ต้องให้เกียรติกูมั่ง
อ๋อให้ให้เกียรติเกียรติมากๆเกียรติไปไกลๆ
ให้เกลียดอะไร
เออ
ให้เกียรติประจวบจำปาทองมั่ง
อันนี้มาทำไม
ไม่รู้ดิ
อ้าว
เขาจ้างมาก็มาสั้นๆเลยอะ
นี่คือ มีใครจ้างที่นี่ไม่มีเงินเขามีแต่อาหารเขาให้มากินอาหาร
เออ
กลับบ้าน
เนี่ยร้านของเสี่ยหนุ่มเขา
เสียนม
ซึ่งเป็นร้านอาหารป่าที่
ร้านน้องมนอาหารป่า
น้องมนอาหารป่าที่อร่อยที่สุดอ่า
เหรอ เอาสิ
บอกเลยว่าอร่อยที่สุดนะครับแต่เจ้าของไปนะเสียหนุ่มเสียหนุ่ม
ตังไม่ได้มีอาหารให้กินเฉยๆตังไม่ได้
อ่ะ
มีนมมีนมมีนมครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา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 
โอ้
ครับผม
เออนั่งก่อนนั่งก่อนอ้าวลุกลุกเฮ้ยไอ้เหี้ยพี่หนุ่มก็จะนั่งเอ
มามามา ลุก เล่น
อ
เล่นแล้วเลย
เดี๋ยวแม่ครัวมาอีกไม่ต้องกินกันลุกกันทั้งวันทั้งคืน
ว่าอย่างนั้นสวัสดี
เออนะครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
นั่นสิ
มาเล่นกันนะ
ไม่ต้องได้กินแล้ววันนี้
เออ เนี่ย วันนี้อาหารมีอะไรบ้างครับเสี่ยหนุ่ม
วันนี้เหรอครับอ่า
น้องเฟิร์นมาแจกมาแจกชามหน่อยเร็ว
มีไก่ผัดยี่หร่า
อ่าอันนี้อันนี้คือไก่ผัดยี่หร่า
อ่า ใช่ครับผม
อ
อันนี้ผัดืเผ็ดกบ
ม ผัดเผ็ดกบนี่อร่อยมาก
ครับผม ครับ
กินแล้วมันไปกรอบกรอบกรอบในปาก
ครับอันนี้
แต่แดน
นกกระจอกเทศ
แต่แดน
แอบแอบ
ครับ
ผัดกบผัดกบเอาไป
ครับ อันนี้นกกระจอกเทศพริกไทยดำ
อ๋ออ๋อนี่นกนกกระจอกเทศทุกคนพนมมือ
ทำไมฮะ
อ้าวนกกระจอกเทศพระเทศยังพนมมือเลย
แดแดแด
ดัน
แดแด
ดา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 ดัน
แดแดนกกระจอกเทศ ไอ้ยังไม่ต้องแดกกันแล้วอ่ะ
ครับอันนี้กบทอดครับผม
อันนี้กบทอด
ครับ
อ่ะกบอีกแล้ว
อ่า
ลองแล้วลองอีกเอาไปวาง
ครับอ่าอันนั้นต้มยำรวมมิตรครับผม
อ๋อต้มยำรวมมิตร
อ่า
ครับอันนี้ต้มจืดครับผม
ต้มจืดนะครับ
ครับเดี๋ยวยังมีอีกอย่างคือต้มเป็ดกำลังมา
โอ้ต้มเป็ด
ก็
ครับผม
ต้มเป็ดต้มเป็ดต้มเป็ด
อ๋อ
แต่แดแดน
นั่น
แต่แดแดน
เอ้ยเป็ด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 
แป๊บเปียก
เออนะครับก็ถือว่าอาหารวันนี้ก็คือเป็นอาหารที่อาหารหลักของร้าน
อ่า
ครับผมครับใช่ครับ
อ่าเพราะใครๆมาก็ต้องสั่ง
ครับผมครับ
ถ้ากินไม่อร่อยลุงอ่าเสียหนุ่มบอกว่า ให้กินฟรี
อ่า แล้วมันจะอร่อยไหมวะเนี่ย
อร่อย
อร่อย
อ๋ออ๋อไม่ได้ไปไหนนะ
เอ้าบอกอีกทีหนึ่งครับเสียหนุ่มว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหน
เออเออเออ
อ่าก่อนถึงราชภัฏครับผม
อืม
มาอ่ะคือมาเส้นทางหาดเจ้า
ครับ
ครับผมแล้วก็มาคือก่อนถึงราชภัฏจะมีเนี่ยคล้ายๆว่ายังไงอะ
มันยังไงล่ะ
ไม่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 อันนี้ชื่อชื่อชื่อร้านน้องมนครับผม
เอาเดี๋ยวถ้านึกได้เดี๋ยวโทรไปบอกแล้วกัน
ครับผมอ่าเนี่ยคือเส้นมาจากทางหาดเจ้านะครับผม
เออเอาใจเย็นใจเย็น
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้
ค่อย
อ่า
เอางี้นะถ้ามาจากกรุงเทพนะ
ๆอ่า อ่า
อ่า
พอมาถึงลพบุรีเอ้ยไม่ใช่มาถึงเพชรบุรี
ไปหาเตี่ยมึงเหรอ
<laughs> พี่หนุ่มมาทำผมเสียศูนย์เลย
เออ
เนี่ยพอมาถึงเพชรบุรีปุ๊บ
จะรู้เรื่องไหม อ่า
เลยมาจะเห็นโรงพยาบาลเพชรรัตน์
อ่า
อ่า
มองซ้ายมือจะเห็นทางเข้าหาเจ้าสำราญ
อืม
อ่าครับนั่นแหละครับ
อ่าซอยถนนลาดดำเนิน อ่าใช่ไหมใช่ใช่ถนน
ไม่รู้
ใช่ใช่
ลาดดำเนิน
ครับผม
อ้าวสวัสดีครับเสียสวัสดีครับเจ้าของ
อันนี้นี่อันนี้ครับอันนี้น้องมนน้องมนครับ
อ๋อน้องมนรู้เจ้าของร้าน
ใช่ครับใช่ครับเจ้าของร้านครับผม
โอ้ต้องสวัสดีเลยนะสวัสดีสวัสดีครับ
อ๋อเออวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นสาระให้เขาหน่อยหนึ่งคือผมเนี่ยหลงนะคุณต้องเข้ามาถนนลาดดำเนินประมาณสี่กิโลเมตร
อืม อ่า
แต่จะถึงนี่มันจะมีทางรถไฟแต่แน่แน่
ครับ แต่
ได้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 
กูว่าไม่ได้เรื่องเนี่ยเอ้าเดี๋ยวหนุ่มบอกเบอร์โทรดีกว่าถ้าเกิดใครมาไม่ถูก
เออบอกว่าโทร นะครับ
เบอร์โทรมาน้องมนมาโอ้
เดี๋ยว
ร้านอาหารน้องมนนะครับอาหารป่าอาหารตามสั่งนะครับบริการส่งฟรีทั่วประเทศ
อ่า ครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ในเขต
อ่ะ
เขตเพชรบุรี
ในครับผมครับครับ
หมายใกล้ปากเลยดิ
อ๋อ
ครับผม
ไม่เคยเล่นหนังหรือไงเนี่ย
บริ บริการส่งฟรี เอาคืน
ผู้ใหญ่ของยงเกษตร
นะครับ ร้านอาหารป่าน้องมนหรือว่าอาหารตามสั่งนะครับบริการส่งฟรีบริเวณปริมณฑลนะครับของจังหวัด
ครับผม ใช่ครับใช่
เออเอา
เพชรบุรี
ครับผม
มามามา
นะครับเบอร์โทรนะครับ
อ่า
เตรียมจดนะครับท่านผู้ชมเตรียมจดนะครับเตรียมปากกาดินสอมานะครับ
เฮ้ย บอกได้แล้ว
อ๋อเหรอศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง แปดสามแปดหนึ่ง
อ่า
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
โอเคถูกนะครับโอเค
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อ่าศูนย์เก้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งอ่า
อ่าครับเนี่ยพอมาถึงโรงพยาบาลเพชรรัตน์เลี้ยวซ้ายเข้ามาหาเจ้าสำราญเข้ามาประมาณสี่กิโลเออสี่กิโล
ยังไม่จบอีกเหรอ
ถ้าเลยไปมันจะไปหาเจ้าสำราญ
เออ
อ๋อ
อ่าเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บขวดน้ำมนต์แต่ถ้าเลยไปมันจะเจอเด็กขับจักรยานล้มอยู่คัน
เออ นะครับโอเคไม่เป็นไรครับ
อ่ามันเลยมันเลย
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกก็ตามเบอร์โทรที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะกินอาหารกันแล้วนะครับ
เอาเบอร์โทรดีกว่า
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวพบกันอีกทริปหน้านะครับว่ารายการพิเศษอย่างนี้เราเจอกันที่ไหนที่เมื่อไหร่
ขอบคุณครับ ฮะ
เดี๋ยวเราเจอกันแล้วเราจะนัดกันอีกที
เดี๋ยวจะ และที่นี่ก็จะจัดงานใหญ่เดี๋ยวพวกเรามากันอีก
โอเคนะครับขอบคุณเซียนหนุ่มมากครับขอบคุณ
อ่า
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าน้องมาอะไรน้องโอ๋
สวัสดีเจี๊ยบสวัสดีเจ๊เจี๊ยบ
อ่าไป
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
มา
สวัสดีสวัสดี
มามามา
ไปนั่งเลยนั่งเลย
ฮะ
มา
นั่งนั่ง
กิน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 
เฮ้ยเป็นใครวะเนี่ยมาสั่งกูเนี่ย
มาเลยกินกินเข้ามา
ได้วันนี้นะ
เข้ามาได้เลย
เอาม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 า
มาเสียงหอยมา
ไอ้กองไม่มีเหรอ
อ๋อ
อืม
นี่อะไรกบผัดเผ็ดเอา
บีดักแด้มา
อืมอร่อยนะ
อืมอร่อย
อืม กบผัดเผ็ด
ข้าวเผ็ดกบ
กบผัดเผ็ดไม่ผัดเผ็ดกบ
มานั่งกินด้วยกันทำเป็นรังเกียจกันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังออกอยู่นะมันยังไม่ได้
อยากอยากอยากจะหลุดไหม
อืม
อยู่ชั้นที่สี่ที่ห้าเข้าไปในห้องกูอะ
<laughs>